Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur นะครับยังคงอยู่กับหนังสือเล่มนี้นะครับ The Psychology of Selling ขายด้วยจิตวิทยา เขียนโดยคุณ Brian Tracy ก็เล่ามาน่าจะสอง สองตอนได้แล้วมั้งครับ ตอนนี้เป็นอีกตอนหนึ่งที่อยากจะมาแชร์เหตุผลเพราะว่าเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยต้องขายแน่ๆนะครับไม่ขายก็ไม่เป็นผู้ประกอบการนะครับแต่บางคนก็ยังขัดเขินหรือไม่กล้าขายหรือไม่รู้เทคนิคการขาย เล่มนี้เนี่ยจะพูดถึงจิตวิทยาการขายหลายเรื่องเลย ซึ่งผมว่าเป็นประโยชน์ อ่ะมาดูบทนี้นะครับเป็นบทที่ หก ของเล่มนี้เขาพูดถึงพลังแห่งการชี้นำซึ่งผมผมก็จะไม่ได้สรุปนะว่าบทนี้เขาพูดถึงเรื่องอะไร แต่ว่าอยากจะหยิบข้อคิดบางประการที่ผมคิดว่าคนที่เป็น คนขายของเนี่ยน่าจะต้องทราบ คือคำว่าชี้นำเนี่ยคือบางทีเนี่ย มันไม่ใช่พูดว่าขายแล้วมันจะขายได้นะมันต้องมี บริบทสภาพแวดล้อมบางอย่างเนี่ยที่มันกระตุ้นทำให้คนซื้อเขาอยากซื้อเนี่ยอย่างแรกเอาตัวเราก่อนเนาะเราต้องเป็นคนที่รู้จักฝึกฝน <laughs> คือการขายไม่ใช่อยู่ดีๆแบบยกเว้นว่าคุณมีพรสวรรค์จริงๆพูดยังไงก็ขายได้นั้นคุณก็ถือว่าคุณเก่งอะ่ะแต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยคุณต้องฝึกนำเสนอขายให้ดีนะครับ ขายเวลาขายอย่าไปซีเรียสนะบางทีคุณไปท่องเนี่ย พูดมันก็เป็นหุ่นยนต์นะเคยเจอไหมครับบางทีนะ telesales โทรศัพท์มามันเหมือนเขามามีสคริปต์อ่านให้ฟังก็ก็เราก็ไม่ค่อยอยากฟังนะ มันต้อง ต้องร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสอะแต่ไม่ใช่เกินเบอร์อีกคือคือมันก็พูดยากนะมันโทรแหมขำอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ใช่เนาะแต่คนเราอ่ะชอบอยู่ใกล้คนที่มีความสุข นั้นถ้าเกิดคุณน่าเครียดมาขายเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอยากฟังแล้วใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดคุณร่าเริงแจ่มใสยิ้มแย้มเนี่ยมันเขาเรียกอัธยาศัยดีเอออัธยาศัยดีเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการขายเรื่องอีกเรื่องคือการแต่งกายครับ คือ คุณลองคิดภาพการแต่งกายที่มันแบบ ดูสกปรกอะตรงๆนะ คือบางคนบอกไม่ไม่มีเงินกับความสกปรกคนละเรื่องนะครับไม่มีเงินคุณก็สะอาดสะอ้านได้นะครับแต่งตัวแต่งตัวไม่ใช่ว่าแต่งตัวดีไม่ต้องแปลว่าซื้อเสื้อตัวละ ห้าพัน กางเกงตัวละหมื่นเลยไม่ไม่ไม่ใช่นะฮะเอาแค่รักษาความสะอาดต่างๆให้ลูกค้าเขาดูแล้วมันคุณเอาเอาตรงๆคุณเดินมาแล้ว ตัวเหม็นมาเลยเงี้ยก็ไม่ไหวป่ะคือต่อให้แต่งตัวดีแต่ตัวเหม็นน่ะเราก็ไม่อยากฟังแล้วอะ ทรงผมอีกนะ คือบางคนก็แบบคือมันก็พูดยากนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับอ่ะที่คุณทำทรงผมประหลาดๆผมยาวดูแบบไม่ได้คือผมยาวก็ไม่ผิดนะบางทีคุณผู้หญิงก็ผมยาวเขาก็เขาก็ขายของได้แต่บางที สกปรกผู้ชายเงี้ยพอไว้ผมยาวแล้วก็ดูดูไม่ดีอย่างเงี้ย มันมันมันก็ แน่นอนคุณบอกเกี่ยวอะไรกับผมล่ะก็ใช่อะแต่ว่ามันส่งผลอะภาพลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระวัง เรื่องสภาพแวดล้อมก็ใช่ คือ คือคุณอยู่คุณไปขายของในสภาพแวดล้อมที่แบบสมมติสมมตินะ ร้อนมากเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะขายออกไหมล่ะเขายืนแป๊บนึงเขาก็ไม่อยากขายแล้ว มันก็ต้องหาที่ที่แบบเขาเขานั่งสบายเย็นๆเขาถึงอยากฟังคุณใช่ไหมเพราะนั้นเวลานัดเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าคนไม่อันนี้ทุกคนรู้แหละยิ่งประเทศไทยรู้อยู่แล้ว คุณจะไปนัดแบบมาคุยกันกลางสนามฟุตบอลเงี้ยมันร้อนตอนเที่ยงเงี้ยคุยกันตรงสนามที่มันไม่มีร่มเงี้ยใครจะไป แค่ไปยังไม่ไปเลยหรือไปก็คุยแป๊บเดียวก็เลิกแล้ว คุณก็ต้องไปร้านกาแฟเย็นๆจิบกาแฟอย่างเงี้ยครับหรือถ้าเกิดคุณมีสำนักงาน คุณก็ต้องปรับปรุงให้มันดีไม่ใช่แบบรกเป็นรูหนูเลยเงี้ยเขานั่งแล้วเขารู้สึกว่าแบบ ไม่ ไม่ comfortable นะไม่สบายใจที่จะอยู่ตรงนั้นนะนะครับ คือคือไม่ต้องเน็ตอีกทีนะบางคนบอกโหไม่ต้องแต่งสำนักงานให้หรูหราไม่เกี่ยว เพราะว่า Weekend Entrepreneur ด้วยนะเราเราไม่อยากมีสำนักงานด้วยซ้ำแต่คุณก็ต้องเลือกที่มันสะอาดเรียบร้อยนะครับให้มันให้มันดูโอเคนะครับเขาพูดถึงโต๊ะทำงานเลยนะครับ โต๊ะทำงานไม่ใช่รกไปหมดอย่างเงี้ยเลือกเอานะเลือกให้มันให้มันดีนะครับ อีกเรื่องที่คุณต้องสร้างความประทับใจก็คือตัวคุณเองนะ ทำทำยังไงครับ คุณต้องมองตัวเองก่อน คุณต้องเชื่อมั่นก่อนว่าคุณมีความรู้ดีพอ นะจริงๆทุกๆเรื่องคือการขายนะแม้กระทั่งผมไปสอนหนังสือเนี่ยผมก็เอาความรู้ไปขาย สิ่งที่ผมต้องการคือความตั้งใจฟังของนักศึกษา นั้นถ้าเกิดผมแบบไปด้วยความรู้สึกว่าไม่รู้เรื่องแน่เลยทำไม่ได้หรอก ถ้าผมรู้สึกแบบนี้ผมรู้สึก คนก็คนจะรู้สึกแบบผมก็ไม่อยากฟังผม อาจารย์เขาดูดูดูลังเลดูพูดเบาๆไม่แน่ใจเงี้ยไม่ไม่ work ครับ เราต้อง รู้สึกว่าเราเก่งเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่รู้สึกอย่างเดียวไม่ช่วยคุณต้องเก่งจริงด้วยนะ คุณก็ต้องศึกษาสิ่งเหล่านั้นนะครับท่าทางเนี่ยก็ส่งผลนะว่าคุณมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนยังไงเนี่ยถ้าคุณแบบนั่งหอไหลเงียบๆอะไรแบบนี้คนก็จะเห็นว่าเอ๊ะแปลกนะครับ เขาฝรั่งนะหนังสือเล่มนี้ไบรอันเทซี่เป็นคนฝั่งตะวันคนอเมริกันนะตะวันตกเนี่ย เขาบอก shake hand shake hand คือจับมือของเราคือไหว้ใช่ปะแต่ฝรั่งก็จับมือเขาบอกจับให้หนักแน่นเต็มไม้เต็มมือไม่ใช่แบบจับนิดๆหน่อยๆเต็มไม้เต็มมือแต่ไม่ต้องไปบีบเขาแรงขนาดเขาเจ็บขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็จะจะจะใช่หรือการทักทายทำให้เหมาะสม ในหนังสือเนี่ยเขาสอนแม้กระทั่งการนั่งนะเขาบอกนั่งตัวตรงแล้วก็หันหน้าไปทาง ทางอีกฝ่ายหนึ่งนะที่ลูกค้านั่งนะครับ เพราะว่าภาษากายเนี่ยส่งผลอย่างมากนะครับเขาบอกให้ใช้ให้ใช้ภาษากายเชิงบวกนะครับเพราะว่าคนจะเชื่อถือเรา แบบยกตัวอย่างเนาะเขาบอกว่าไขว่ห้างเนี่ยไม่ดีนะครับ ถ้าไขว่ห้างเนี่ยมันเกิดเหมือนกับ การปิดบังข้อมูลนะครับหรือคล้ายๆกอดอกเหมือนกันนะครับไม่ไม่ไม่ดีนะครับภาษากายแบบนี้ไม่ค่อยดีนะ อีกวิธีหนึ่งเนี่ย ที่จะทำให้เราขายของได้เนี่ยคือ ลดเสียงรบกวนและการขัดจังหวะ คือถ้าเกิดคุณไปอยู่ในเสียงดังๆ รบกวนเพลงดังๆเนี่ยคุณจะขายยาก หรือว่าขัดจังหวะตลอดเวลามีคนทำนู่นทำนี่มา ถ้ามันมีจังหวะแบบนั้นนะก็ก็ ก็ลำบากนะครับ เขามีข้อแนะนำที่น่าสนใจเขาบอกว่าอย่าเสนอขายในบ้านครับ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเข้าไปในห้องนั่งเล่นเนี่ยที่เป็นที่เป็นบ้านเนี่ย คนจะไม่ค่อย take it seriously คือคนจะไม่ค่อยจริงจังในห้องนั่งเล่นมันเหมือนเหมือนชื่อมันนะนะห้องนั่งเล่นเขาบอกผู้คนจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในห้องครัวหรือโต๊ะอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิด ลูกค้าเราเนี่ยสมมุติคุณต้องไปขายของในบ้านลูกค้าเนี่ย ให้ให้ให้คุณลอง พยายามนะ แบบขอนั่งที่โต๊ะอาหารได้ไหมจะได้นั่งสบายขึ้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะ จะจะดีกว่านะครับจะดีกว่า แล้วเวลาจะนั่งเนี่ยคุณไม่ใช่รีบเดินไปนั่งโต๊ะเก้าอี้ที่คุณชอบนะคุณต้องให้ลูกค้าซึ่งเขาเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยบอกให้คุณนั่งตรงไหน เพราะว่าบางทีคุณอาจจะไปแย่งเก้าอี้ ตัวโปรดอยู่ ส่วนเรื่องวิธีการพูดนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วต้องสุภาพนะครับ ไม่ใช่มาถึงตีซี้พูดกูมึงอะไรเงี้ยยกเว้นว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ก็ก็เป็นเทคนิคที่ผมว่า ไม่มากก็น้อยนะ บางทีมันอาจจะไม่ได้apply กับผู้ประกอบการวันหยุดในทุก ๆ เรื่อง อย่างเช่น ผมเป็นนักเขียนอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้ต้องไปขายหนังสือในบ้านคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าในหลายสถานการณ์เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ มาถึงบทที่ เจ็ด นะก็เป็นเรื่องของการทำการขาย ซึ่งเขาก็บอกว่าคนขายหลายคนเนี่ยที่ขายไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้จักปิดการขายคุยไปคุยมาลูกค้าชอบ แต่ไม่ยอมบอกว่าเออสรุปพี่จะสั่งกี่ชิ้นอ่ะไม่ไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ไม่ทางไม่มีทางที่จะได้การขายได้นะครับ แล้วเขาก็มีการพูดถึงเรื่องของ เราต้องรู้จักลักษณะของลูกค้าเรา เพราะการที่เรารู้จักเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าคนไหนควรขายแบบไหน มันมีตั้งแต่ผู้ซื้อที่ไม่แยแสอะไรนะเขาบอกผู้ซื้อประเภทนี้คุณเอาของที่มีมูลค่าร้อยดอลลาร์ไปขายเขาในในมูลค่าห้าดอลในในราคาห้าดอลลาร์เขาก็ไม่สนนะ พวกนี้ก็บางทีก็เสียเวลา ไปแล้วก็ก็ไม่คุ้มนะครับ จะมี ผู้ซื้อที่รู้ใจตัวเอง คืออันนี้เขามีสเปคของเขาอยู่แล้วนะครับ ผู้ซื้อที่ชอบวิเคราะห์นะครับ อันนี้เขาชอบ ชอบค่อยๆค่อยๆดูค่อยๆวิเคราะห์ หรือว่าผู้ซื้อที่เน้นความสัมพันธ์นะบางทีเขาซื้อเพราะว่าเขาเขารู้จักเราหรือว่าเขาแบบเขาอยากจะเป็นที่รักของคนอื่นอะไรเงี้ยถ้าซึ่งซึ่งยกตัวอย่างเงี้ยนะเรารู้จักผู้ซื้อแบบเนี้ย เราก็ รู้ไงว่าอ๋ออันนี้ถ้าเกิดคุณซื้อไปเนี่ยนะคุณจะสนิทกับเพื่อนได้ง่าย คุณจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผู้ซื้อที่ยึดมั่นในภารกิจชัดเจน อันนี้เขาก็ไม่ชอบคุยสัพเพเหระนะครับ ถ้าเกิดเรารู้เนี่ยเราก็จะแบบ go to the point ก็คือไปที่จุดตรงนั้นเลย ผู้ซื้อที่ชอบเข้าสังคมนะครับ พวกนี้เขาชอบความสำเร็จนะ เราก็ต้องต้องดูว่าสินค้าหรือบริการจุดเด่นของเรามันมีเรื่องอะไรที่ ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้ ในนี้เขาก็จะมีรายละเอียดเนาะสำหรับผู้ซื้อแต่ละคนเนี่ยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ยก็มีกฎข้อหนึ่งอะจงให้ในสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ผมว่ามันมันมันซื้อใจกันได้เลยนะครับ แต่ว่าเราเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าเราเป็นยังไงก็ต้องใช้เวลาสังเกตนะ ผมว่านักขายที่ดีเป็นคนที่สังเกตคนเก่ง สังเกตว่าเอ๊ะเขาชอบพูดคำนี้บ่อย เขาชอบไปที่นี่บ่อย เขาอะไรพวกนี้คือคุณต้องวิเคราะห์ ลูกค้าให้ดีนะครับ แล้วก็สร้างความไว้วางใจนะครับ เพราะลูกค้าบางทีเนี่ยเขา เขาก็ระแวงอยู่นะว่าเอ๊ะคุณจะมาเอาเปรียบเขาหรือว่าคุณจะมาหลอกลวงเขาหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณทำให้เขาไว้วางใจคุณได้ แต่คุณก็ไม่หลอกลวงเขานะครับ ต้องต้องเน้นอีกทีนึงไม่ใช่เป็นการหลอกลวงนะครับ คุณคุณรู้จักเขาทำให้เขาไว้วางไว้วางใจและนำเสนอสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย โอกาสที่คุณจะขายได้ก็จะเยอะนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณมีคุณสมบัติดีนะครับในในสินค้าหรือบริการที่คุณจะนำเสนอเนี่ยเขาบอกให้นำเสนอคุณสมบัติหรือประโยชน์ ครั้งละหนึ่งอย่าง คือคุณอย่าแบบมีทั้งหมด สิบ ข้อเงี้ยจำไม่ได้แล้วก็รู้สึกสเปะสปะไปหมด หรือบางทีแหมเวอร์เกินจริง อะไรมันจะดีขนาดนั้น แล้วสุดท้ายอย่าลืมปิดการขายนะว่าเขาจะสั่งยังไงแบบไหนเมื่อไหร่นะครับ จะให้ส่งยังไงนะมันต้องมันต้องมีการปิดการขายนะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ คราวนี้ ในหนังสือนี้ก็ยังพูดถึง จะเรียกว่าวิธีการนำเสนอ คือคือคือ point เนี่ยผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะครับ แต่ว่าเขาบอกต้องมีการเตรียมการให้ดีนะครับ เขาบอกว่ามีคำถาม สี่ ข้อนะ ถ้าคุณจะไปขายของเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยต้องขายของนะ ที่คุณต้องตอบให้ได้นะครับ ไม่งั้นคุณขายเรื่องนี้ไม่ได้เออขายของให้กับลูกค้าไม่ได้ ลูกค้าจะถามว่าฉันต้องจ่ายเท่าไหร่อ่ะก็พูดถึงราคาใช่ไหม ฉันจะได้คืนเท่าไหร่นะก็คือสิ่งที่เขาจะได้รับนั่นแหละนะครับ ข้อที่ สาม คือจะได้รับผลลัพธ์เหล่านี้เร็วเท่าไหร่ เช่นสมมุติเขาเขาอยากซื้อครีมทาหน้าเนี่ย จ่ายเท่าไหร่ เอาจ่าย ห้าพัน ได้คืนนะครับ ได้คืนในที่นี้ก็คือได้อะไรไปเนาะได้ได้ครีมทาหน้าอะไรต่างๆ ได้ผลลัพธ์อะไร ก็หน้าคุณจะใสภายใน สาม เดือนอะไรเงี้ย อันนี้คือผลลัพธ์เร็วแค่ไหน แล้วจะรู้ได้ไงว่าฉันจะได้ผลลัพธ์ตามที่คุณสัญญาไว้ข้อสี่นะ ก็มีมีคนมารีวิวให้นี่ไง คนนี้เขาใช้แล้วเห็นไหมหน้า before after เคยเห็นพวกครีมพวกนี้มันก็จะบอกว่าเนี่ย before ก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้ after คือหลังจากที่ใช้ครีมแล้วเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น หนึ่ง จ่ายเท่าไหร่ สอง ได้คืนเท่าไหร่ สาม ได้ผลลัพธ์เร็วแค่ไหน แล้วก็ สี่ คือจะแน่ใจได้ไงได้ผลลัพธ์ตามที่เราสัญญาไว้นะครับ ทุกทุกอันนะ ผู้ประกอบการวันหยุดลองไปคิดถึงสินค้าหรือบริการเราดูนะเราตอบสี่ข้อนี้ได้ไหม แล้วถ้ามันมีประโยชน์เนี่ยอย่าบอกว่าประโยชน์มันดีมาก เอาให้ดีมันวัดผลได้ชัดเจนเนี่ยยิ่งมีวัดผลได้ชัดเจนเนี่ยยิ่งดีอีกอีกเรื่องนึงจะช่วยนะคือการรับประกันความพึงพอใจ เช่นถ้าทำแล้วไม่ได้พร้อมคืนเงินทันทีอ่ะคนก็ปกติพูดตรงๆนะไม่มีใครคือขอคืนเงินสักเท่าไหร่หรอก ถึงแม้จะไม่ได้นะเขาก็เอาซื้อมาแล้วไม่ได้เขาก็เปลี่ยนอันนะแต่ถ้ามีก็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 ยอมคืนนะครับก็ยอมคืนไม่ใช่หลอกลวงนะ แต่การทำแบบนี้มันเป็นการแบบลดความกังวลใจเขาอะนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่ ควรควรจะเข้าใจจิตวิทยาต่างๆนะครับ อีกเรื่องที่นักขายเก่งๆจะเป็นคือเป็นผู้ฟังที่ดี ลูกค้ากำลังอธิบายความต้องการไม่ใช่คุณเล่นมือถือ อันนี้ผมพูดให้เห็นภาพนะเล่นมือถือเนี่ยไม่มีใครซื้อของคุณหรอกนะครับ คุณต้องตั้งใจฟังแล้วฟังจริงๆ แล้วคุณจะเมื่อกี้เราพูดถึงการเรียนรู้ลูกค้าใช่ไหมการฟังเนี่ยทำให้คุณได้เรียนรู้ลูกค้านะครับ เว้นจังหวะก่อนตอบ ไม่ใช่แบบตอบสวนตอบสวนอย่างเดียวเราเราอย่างนั้นบางทีมันมันจังหวะมันคือเหมือนเราไม่ได้ไตร่ตรองด้วยหรือเราไม่ได้ฟังเขาพูดด้วย ถ้าเราไม่เข้าใจให้ถามเพื่อความกระจ่างนะครับ เอ๊ะ อันนี้แปลว่าแบบนั้นแบบนี้ไหม ก็บอกอย่างเช่นนะคลาสสิกลูกค้าบอกแพงเกินไปจ่ายไม่ไหว อะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะถามว่ามันหมายถึงยังไงทำไมตรงไหนถึงแพง มีรายละเอียดเพิ่มเติมไหม บางทีที่เขาบอกคู่แข่งถูกกว่าเนี่ย เพราะว่า service หรือว่าบริการเขาน้อยกว่าเรา หรือสินค้าเขามีไม่เท่าเราอะไรเงี้ย มันบางทีเราเขาอาจจะไม่เข้าใจถึงถึงบริการพวกนั้นด้วย แล้วก็ถัดไปก็ต้องถอดความนะ ลูกค้าพูดมาแบบนี้ความหมายคืออะไร เขาเขาพูดบางทีมันมันเป็นนัยยะนะครับ ต้องต้องรู้จักที่จะ ถอดความออกมา พยายามใช้คำถามปลายเปิด อย่าอย่าเป็นคำถาม yes no นะ ใช่หรือไม่ใช่นะคำถามคุณคิดอย่างไรแบบไหนอย่างไงอะไรเงี้ยจะดีนะครับ ก็ มีมีหลายเทคนิคในหนังสือที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ รวมทั้งวิธีการนำเสนอ เช่นบางทีเนี่ยให้ลูกค้าเข้ามามีส่วนร่วม สมมุติคุณขายครีมยกตัวอย่างเนี่ยให้เขาได้ทดลองใช้ดูนะครับ หรือหรือต่างๆนานาเนี่ย ถ้าขณะที่นำเสนอเนี่ยเขาบอกว่าบางทีลากเก้าอี้มานั่งข้างๆว่าที่ลูกค้าเลยก็ได้นะครับ หรือให้เขามาที่ที่แบบ ที่คุณสะดวกใช้ในการใช้อุปกรณ์นำเสนอ เอ่ออะไรที่เกี่ยวกับการมองเห็นใช้สื่อด้วยจะดีกว่าคำพูดล้วนๆนะ อย่างเมื่อกี้วาดกราฟวาดอะไรเงี้ยให้เห็นหรือว่าครีมก็เอามาให้เห็นเลยเนี่ยถ้าอะไรมันพกได้นะจะช่วยนะครับนั้นคุณลองลอง เอ่อ ปรับปรุงนะครับหรือเอาไปพัฒนาวิธีการนำเสนอได้ แล้ววิธีลอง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 ใช้คำถามนำนะแทนที่จะบอกว่าค่าใช้จ่ายต่อคนคือ สองร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์ลองถามเขาให้เขาคิดกันนะ เขาบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายต่อคนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่คุณทราบไหมอ่า อย่างเงี้ยเขาจะเริ่มจิตจดจ่อรอรอที่จะฟังนะครับ หรือเอ่อเรื่องของการทดลองนะ ทดลองเช่น เช่นคุณบอกว่าคุณชอบสีนี้ไหมนะลูกลูกค้าบอกไม่ฉันเกลียดสีนี้ ฉันไม่ชอบเลยอ่าไม่มีปัญหาแล้วมีอีกสีอื่นที่มีมากมายอ่าก็เป็นการปิด ปิดการขายว่าอ้าวคุณไม่คุณแค่ไม่ชอบสีนี้แล้วก็มีสีอื่นแล้วไงนะบางทีลูกค้าก็แบบแหม ก็ต้องซื้อแล้วไหมนะครับอารมณ์คล้ายๆแบบนั้นนะครับ หรือสอบถามความคิดเห็นเช่น พูดมาถึงตรงนี้เนี่ยคุณคิดว่าเหตุผลเหล่านี้มันสม สมเหตุสมผลไหมคุณคิดว่าเป็นสิ่งที่คุณต้องการใช่หรือเปล่าอันนี้คือคือเข้าไปสู่การปิดการขายได้นะครับ เป็นการสอบถามความคิดเห็น ผมว่ามันก็เป็นไอเดียที่ ที่ดีเลยนะครับที่ดีเลย จริงๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยยังมีอีกเรื่องนึงเนาะเป็นคล้ายๆเป็น กุญแจสำคัญนะเป็นบทสุดท้ายเลยแต่ว่าบทนี้ผมคิดว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่ตอบโจทย์ผู้ประกอบการวันหยุดได้ดีนะครับไม่อยากจะรีบเร่งให้จบภายในตอนนี้เร็วๆนะขออีกสักหนึ่งตอนในสัปดาห์หน้านะครับ เป็นบทที่ แปด นะครับกุญแจสำคัญ สิบ ประการสู่ความสำเร็จในการขายฝากไว้ติดไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดใครอยากหนังสือนะครับ The Psychology of Selling ขายด้วยจิตวิทยาของคุณไบรอัน เทรซี่ผมถ้าจะไม่ผิดเคยอ่านภาษาอังกฤษมาแล้ว แต่ว่าไม่แน่ใจคือถ้าเคยก็ต้องนานแล้วนะ แต่เล่มนี้อ่านหนังสือภาษาไทยนะครับ ออขอพูดถึงคนคนแปลนิดนึงนะครับ คุณทัศวีเจริญบุรีรัตน์นะครับ โอเคครับ วันนี้คงประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.